สวัสดีครับ วัดเขากระโดน มูลนิธิหลวงพ่อโต อยู่ด้านนี้นะครับ มูลนิธิหลวงพ่อโต แล้วก็มาเป็นเครื่องใช้กสิกรรมด้านนี้นะครับ แล้วก็เป็นโรงหนังตะลุงอยู่ทางนู้นนะครับ มูลนิธิหลวงพ่อโต นี่คืออุโบสถนะครับ เพิ่งสร้างเสร็จไม่กี่ปีนะครับ สวยมากเลยนะครับ ดูลายพญานาครอบล้อมเลยนะครับ อุโบสถสวยครับ ลายพญานาคสีทองอลามเลยนะครับ อืมอุโบสถหลังนี้สร้างได้สวยงามมากนะครับ ปิดทองผูกสีมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวา ห้าหก นะครับ เพิ่งสร้างเสร็จไม่กี่ปีเอง ดูหินนี่สิครับ เหมือนหินแม่น้ำนะครับ แปะทองด้วยนะครับ หินแม่น้ำมาวางบนเสาหลักและแปะทอง แปลกนะครับ ผมไม่เคยเห็นนะครับ หินก้อนเบ้อเร่งเลย เห็นไหมฮะ เรียงไปนู่นเลย แล้วก็มีปู่ชีวกนะครับ เจ้าแม่กวนอิม ตรงนี้เป็นวิหารหลวงพ่อโตนะครับ ข้างในเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโตนะครับ นี่คือศาลาการเปรียญหลังใหม่นะครับ กำลังก่อสร้างเกือบจะเสร็จแล้วนะครับ สวยงามมากนะครับ เชิญครับมาร่วมทำบุญกันนะครับ วัดเขากระโดนขอบคุณครับ